สนับสนุนโดย ยาเม็ดลดกรดอะโมจิน โอ ที ซี Tab ขนาดบรรจุแผง สี่ เม็ด มีจำหน่ายที่ เซเว่น อีเลฟเว่น เท่านั้น สำนักข่าวซินหัวจากประเทศจีนรายงานว่าเมื่อวันพุธที่ เก้า เมษายน กระทรวงพาณิชย์ของจีนประกาศว่าจีนได้เพิ่มบริษัทของสหรัฐ หก แห่ง รวมถึง Shield เอ ไอ Incorporated และ Sierra Nevada Corporation เข้าบัญชีรายชื่อองค์กรธุรกิจที่ไม่น่าเชื่อถือ มีผลบังคับใช้ตั้งแต่เวลา สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีของวันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายน แถลงการณ์จากโฆษกกระทรวงระบุว่า บริษัทเหล่านี้มีส่วนเกี่ยวข้องกับการจำหน่ายอาวุธให้แก่ไต้หวันหรือดำเนินการในสิ่งที่เรียกว่าความร่วมมือด้านเทคโนโลยีทางการทหารกับไต้หวันในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยไม่คำนึงถึงการคัดค้านอย่างหนักจากจีน ซึ่งบ่อนทำลายอธิปไตยความมั่นคงและผลประโยชน์การพัฒนาของจีนอย่างร้ายแรง จีนจึงดำเนินการกับบริษัทที่ทำกิจกรรมผิดกฎหมายเหล่านี้ตามกฎหมายและข้อบังคับที่เกี่ยวข้อง โฆษกกล่าวว่าจีนจะจัดการประเด็นที่เกี่ยวข้องกับรายชื่อองค์กรธุรกิจที่ไม่น่าเชื่อถืออย่างระมัดระวังเสมอมา และมุ่งเป้าไปที่องค์กรธุรกิจต่างชาติเพียงไม่กี่แห่งที่บ่อนทำลายความมั่นคงระดับชาติของจีน องค์กรธุรกิจต่างชาติที่ซื่อสัตย์สุจริตและปฏิบัติตามกฎหมายจึงไม่มีสิ่งใดที่ต้องเป็นกังวล โฆษกกระทรวงย้ำว่าจีนยินดีต้อนรับบริษัทจากทุกประเทศให้เข้ามาลงทุนและดำเนินธุรกิจในจีน และมุ่งมั่นที่จะจัดสรรสภาพแวดล้อมทางธุรกิจที่มีเสถียรภาพเท่าเทียมและคาดการณ์ได้สำหรับบริษัทต่างชาติที่ดำเนินงานมาอย่างสอดคล้องตามกฎหมายและข้อบังคับ คณะกรรมาธิการภาษีศุลกากรแห่งคณะรัฐมนตรีจีนประกาศว่าจีนจะเพิ่มการจัดเก็บภาษีศุลกากรกับสินค้านำเข้าจากสหรัฐอเมริกาเป็นร้อยละแปดสิบสี่มีผลบังคับใช้ตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาหนึ่งนาทีของวันพฤหัสบดีที่ สิบ เมษายนเป็นต้นไป การประกาศนี้มีขึ้นหลังจากสหรัฐตัดสินใจเพิ่มการจัดเก็บภาษีศุลกากรตอบโต้กับสินค้านำเข้าจากจีนร้อยละสามสิบสี่เป็นร้อยละแปดสิบสี่ถือเป็นการกระทำที่ผิดพลาดยิ่งขึ้นรวมถึงละเมิดสิทธิและผลประโยชน์อันชอบธรรมตามกฎหมายของจีนอย่างร้ายแรง กระทรวงพาณิชย์ของจีนเปิดเผยการยื่นฟ้องร้องสหรัฐกับกลไกแก้ไขข้อพิพาทขององค์การการค้าโลกหรือ WTO หลังสหรัฐอเมริกาประกาศการจัดเก็บภาษีศุลกากรเพิ่มเติมร้อยละห้าสิบกับสินค้านำเข้าจากจีนต่อจากภาษีศุลกากรตอบโต้ก่อนหน้านี้ โฆษกกระทรวงระบุว่ามาตรการจัดเก็บภาษีศุลกากรเพิ่มเติมของสหรัฐได้ละเมิดกฎเกณฑ์ขององค์การอย่างร้ายแรงและถือเป็นความผิดมหันต์ต่อยอดจากความผิดพลาดเดิม ตอกย้ำการกระทำของสหรัฐที่เป็นการกลั่นแกล้งรังแกอยู่เพียงฝ่ายเดียว ทั้งนี้จีนจะมุ่งมั่นปกป้องสิทธิและผลประโยชน์อันชอบธรรมตามกฎหมายอย่างสอดคล้องกับกฎเกณฑ์ขององค์การพร้อมสนับสนุนระบบการค้าพหุภาคีรวมถึงระเบียบเศรษฐกิจและการค้าระหว่างประเทศอย่างแน่วแน่ต่อไป